มาแล้ว แม่แก้วแม่ปรางเวอร์ชั่นเขมร สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับมาช่องของเราอีกครั้ง หลังจากที่ทางผู้จัดของประเทศกัมพูชา ได้มีการเปิดตัวละครที่จะมีการออกอากาศทางทีวีของกัมพูชา ชื่อเรื่องกระยาเสน่ห์ที่กำลังจะออกอากาศเป็นตอนแรก มีการกล่าวอ้างว่าโปรดิวเซอร์จะมีการเน้นเรื่องเครื่องแต่งกาย และการตกแต่งเวที โดยมีการค้นคว้าวิจัยโดยเฉพาะ ประเด็นสำคัญที่ผู้ผลิตให้ความสำคัญมากที่สุดคือ หนึ่ง เสื้อผ้าและเครื่องประดับให้เข้ากับยุคจตุมุขที่สอง โดยทุ่มทุนการตัดเย็บขึ้นมาใหม่ โดยเฉพาะการเลือกชนิดของผ้าหรือผ้าไหมที่มีระดับ สอง เลือกอาหารเขมรตามหลักของพระราชวัง และเลือกจากพื้นที่ต่างๆเพื่อเน้นเรื่องราว พร้อมค้นคว้าเครื่องเทศของฝรั่งเศสให้แม่นยำมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตรงนี้แอดมินขอขยายความสักนิดนะครับ อาณาจักรเขมรสมัยจตุมุข เป็นอาณาจักรที่สืบต่อมาจากอาณาจักรของโบราณ มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองจตุมุข ซึ่งปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของกรุงพนมเปญ ตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันหกสิบเก้า ซึ่งตรงกับช่วงประมาณสมัยอยุธยาตอนกลาง เป็นช่วงเวลาที่เขมรฟื้นฟูจากความเสื่อมโทรมในปลายยุคสมัยอาณาจักรของโบราณ มีการกล่าวอ้างต่ออีกว่า แม้ว่าต้นทุนการผลิตภาพยนตร์เขมรจะต่ำมากเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน แต่การผลิตก็ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะภาพยนตร์โบราณ แต่ก็ไม่สามารถเป็นอุปสรรคต่อการผลิตภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ นี่เป็นสัญญาณที่ดีของความตั้งใจของผู้ผลิต ที่ต้องการแสดงวัฒนธรรมของเราให้โลกเห็น นักท่องเที่ยวจะได้เห็นทิวทัศน์ของกัมพูชา และอาหารเขมรที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนผ่านเรื่องราวนี้ โดยทั้งนี้ทางผู้ผลิตคือ Akasa Media Solution ได้มีการให้ข้อมูลทางแฟนเพจของเขาว่า ละครเรื่องกระยาเสน่ห์เป็นเรื่องราวที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับอาหารเขมร และได้รับแรงบันดาลใจจากเอกสารหายากตรามาโภชนาหาร เรียบเรียงโดยสมเด็จพระนโรดมสีหนุ พระบิดาของพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี มีการค้นคว้าเพิ่มเติมผ่านเอกสารอาหารเขมร เช่นหนังสือรสชาติแห่งอังกอร์ ที่เรียบเรียงโดยกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชา รวมถึงการสร้างสรรค์และออกแบบเสื้อผ้าแบบดั้งเดิม จากอาจารย์ผู้ชำนาญการ โดยเฉพาะรูปแบบการแต่งกายในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ โดยอ้างอิงจากหนังสือ Cambodia Capture เรียบเรียงโดย จิมมี่เซอร์สกี้ จุดที่น่าสังเกตคือ หลังจากที่ทางผู้ผลิตละครเรื่องดังกล่าว ได้มีการเผยแพร่รูปภาพนักแสดง ที่มีการแต่งตัวตามที่ผู้ผลิตอ้างว่ามีการค้นคว้ามา แต่ทำไมถึงรู้สึกว่ามันคล้ายกับเครื่องแต่งกายของไทยมาก หรือถ้ามองให้ลึกลงไปอีก เมื่อได้เห็นรูปภาพเหล่านี้ทำให้นึกถึงละครของไทย ตั้งแต่บุพเพสันนิวาสที่ออกมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สอ องพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือแม้แต่เรื่องพรหมลิขิตที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ ทั้งเครื่องแต่งกายและทรงผม ทำไมถึงได้คล้ายกับของไทยเป็นอย่างมาก เขมรดั้งเดิมมีการแต่งตัวและไว้ทรงผมแบบนี้จริงหรือ เป็นที่ทราบกันดีว่า ละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนั้น โด่งดังมากทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศ ไม่เว้นแม้กระทั่งประเทศกัมพูชา ที่คนเขมรก็รู้กันดีเพราะในเขมรเองก็ fever ไม่ธรรมดา การที่ผู้ผลิตละครของกัมพูชาพยายามสร้างสรรค์ผลงาน แต่เหมือนคัดลอกรูปแบบของไทยไป ทั้งเครื่องแต่งกายที่อ้างว่าค้นคว้ามา รูปแบบของเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับอาหาร ละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนั้นมีการแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับอาหารไว้มากมาย จนเป็นที่สนใจของชาวจีนมาแล้ว แบบนี้เขาเรียกว่าเลียนแบบหรือไม่ ไหนชาวเขมรทั้งหลายมักจะอ้างมาโดยตลอด ว่าตัวเองคือต้นฉบับ มีการคาดหวังว่าการสร้างเนื้อหาแบบนี้ เพื่อต้องการแสดงวัฒนธรรมของเขมรให้โลกเห็น นักท่องเที่ยวจะได้เห็นทิวทัศน์ของกัมพูชาและอาหารเขมร ประเด็นอยู่ที่ว่านอกจากเขมรด้วยกันเองแล้ว ละครเรื่องนี้จะออกอากาศที่ไหนอีก ต่างชาติจะได้เห็นจริงหรือไม่ อันนี้ไม่ได้จะดูผิดอะไรนะครับ เพราะแอดมินเชื่อว่าถ้ามีชาวต่างชาติได้เห็นจริงๆ สิ่งแรกเขาก็ต้องตั้งคำถามว่ามันเหมือนกับละครไทยหรือไม่ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมมากันแบบนี้จะไม่ให้คิดได้อย่างไร ชุดประจำชาติของประเทศกัมพูชาเรียกว่าซัมปอต เป็นสิ่งที่ชาวเขมรเองเป็นคนประกาศต่อชาวโลก ว่านี่คือชุดประจำชาติของประเทศกัมพูชา แล้วทำไมวันนี้ชาวเขมรทั้งหลายถึงพยายามลืม ไม่มีความภาคภูมิใจกับชุดประจำชาติของตน แต่กลับสร้างค่านิยมในการแต่งชุดของไทยในวาระต่างๆ แล้วพยายามกล่าวอ้างว่าตนเองเป็นต้นแบบ ทำไมก่อนหน้านี้ถึงประกาศว่าชุดซัมปอตเป็นชุดประจำชาติ แต่วันนี้กลับไม่สนใจ ต้นตำรับแบบไหนกันเนื้อผ้ายังทอเองไม่ได้ ตัดเย็บเองยังไม่ได้ ต้องสั่งซื้อจากไทยไป การที่ชอบอัตลักษณ์แบบไทยนั้นไม่ผิด และคนไทยเองก็ไม่หวงหรอก แถมยินดีด้วยซ้ำ เพียงแต่คุณต้องยอมรับว่าอันนี้ของไทย ไม่ใช่มาแอบอ้างว่าตนเป็นต้นกำเนิด แล้วมากล่าวหาคนอื่นว่าเป็นขโมย คนไทยชอบหลาย ๆ อย่างของญี่ปุ่น เพราะได้รับอิทธิพลจากการ์ตูนญี่ปุ่น มีการสร้างเมืองจำลองของญี่ปุ่นในหลาย ๆ ที่ คนญี่ปุ่นเองก็ดีใจที่ไทยเราชอบความเป็นญี่ปุ่น เพราะเราเองให้เครดิตว่านั่นคือญี่ปุ่น ไม่เคยไปแอบอ้างว่าชุดกิโมโนมีต้นกำเนิดจากไทย มันดูโง่มากถ้าคิดจะทำแบบนั้น และคนญี่ปุ่นคงจะมองว่าบ้าไปแล้ว ทีนี้เรามาลองฟังทัศนคติชาวเน็ตกัน หลังจากที่ผู้ผลิตละครของเขมรเรื่องดังกล่าว ได้เผยแพร่ภาพถ่ายของนักแสดงออกไป ความคิดชาวเขมรท่านแรกได้กล่าวว่า ฉากดูสวยงามเหมาะกับฉากเขมร แต่ขอเพิ่มเรื่องของเสียงหน่อย เพราะการพูดแบบเขมรโบราณจะไม่ใช้คำแบบทุกวันนี้ เปิดมาก็เจอเลยนะครับ นั่นเพราะดูละครไทย ที่มักจะใช้คำพูดแบบศัพท์โบราณ เลยอยากจะเลียนแบบบ้างใช่ไหม ความคิดชาวเขมรท่านต่อมา ฉันกำลังรอให้ชาวกัมพูชานำเสนอเรื่องราวแบบดั้งเดิม ประเทศของเราก็มีเสื้อผ้า อาหาร การเต้นรำ ดนตรี และเทศกาลประจำชาติมากมาย ความคิดเห็นชาวเขมรท่านต่อมา อยากเห็นจริง ๆ สนับสนุนเรื่องเขมรโบราณ เคยคิดว่าอยากให้ชาวเขมรนำอาหารเขมร วัฒนธรรมเขมร สิ่งที่เขมรโบราณมาถ่ายทำเป็นเรื่องราวแบบดั้งเดิม ตอนนี้ก็ทำแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาท่านนี้เป็นชาวไทยได้เข้ามากล่าวว่า ผู้จัดละครเขมรก๊อปปี้งานไทย ใส่ข้อมูลไม่จริง แล้วคิดเอาเองว่าผู้ชมจะไม่รู้ นี่คือดูถูกผู้ชมมากๆ ความคิดเห็นชาวเขมรท่านต่อมา หลังจากที่มีคนไทยเข้าไปคอมเมนต์มากๆ ทางแอดมินของเพจ Akasa Media Solution ก็ได้เข้ามาพิมพ์ว่า Chinese Style เขมรสไตล์ เมียนมาสไตล์ ลาวสไตล์ เท่ากับไทยแลนด์ ตรงนี้ก็คงจะพยายามออกมาบอกว่าไทยไปเอาของชาติอื่นๆมา ซึ่งการกระทำแบบนี้ของแอดมินเพจระดับผู้ผลิตละครทีวี ถือว่าตลาดล่างมากๆครับ ความคิดเห็นชาวเขมรท่านต่อมา ผู้ผลิตควรศึกษาเครื่องแต่งกายโบราณในอดีตให้ดี เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนกับการแต่งกายของประเทศเพื่อนบ้าน อีกท่านก็ได้เข้ามาตอบกลับเชิงเห็นด้วยว่า ถูกต้อง ความคิดเห็นชาวเขมรท่านต่อมา ค้นคว้าเพิ่มเติมเพื่อเป็นหลักฐานให้คนรุ่นต่อไป ค้นคว้าเสื้อผ้าผมและเครื่องประดับ ความคิดเห็นชาวเขมรท่านต่อมา ถ่ายทำเรื่องเขมรโบราณ เราทำมาเพื่อให้เด็กๆรู้ว่าอะไรเป็นของเรา อย่าเผยแพร่เรื่องราวของพวกเขาเพื่อนบ้านมากเกินไป ความคิดเห็นชาวเขมรท่านต่อมา ตัวละครชายและหญิงควรมีเยอะๆ ไม่รับบทบาทเดียวกัน หากขาดควรเลือกตัวละครเพิ่ม เราไม่ขาดแคลนนักแสดงสามารถรอได้ อันนี้น่าจะเปรียบเทียบจากเรื่องพรหมลิขิตของไทยแน่ๆ ไม่ชอบของไทยแต่ก็ชอบดูกันจัง ความคิดเห็นชาวเขมรท่านต่อมา ฉันอยากเห็นเสื้อผ้าและทรงผมที่ฉันชอบจริงๆ ความคิดเห็นชาวเขมรท่านต่อมา สวยงามมากตามแบบฉบับดั้งเดิม ความคิดเห็นชาวเขมรท่านต่อมา กระยาเสน็จแปลว่าอาหารแห่งความรัก เรื่องราวเน้นไปที่ประวัติศาสตร์ของอาหารเขมร อาหาร เครื่องเทศ วัตถุดิบในการปรุงอาหารตั้งแต่สมัยโบราณ ความคิดเห็นชาวเขมรท่านต่อมา ควรรวมสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และอาหารเขมรในภาพยนตร์ขนาดใหญ่ทุกเรื่อง ความคิดเห็นชาวเขมรท่านต่อมา สนับสนุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้คนเขมรเล่นเรื่องโบราณอย่าให้สยามเป็นคนพูด และนั่นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งที่แอดมินคัดมา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วย ฝากแชร์คลิปของเราไปในช่องทางที่ท่านคิดว่าเหมาะสม จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็น สามารถพิมพ์ลงมาด้านล่างได้นะครับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ